ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่อู่ป๋านวยนะครับ เดี๋ยวพามาชมรถตีดินของป๋านวยครับ
ครับ
ให้ป๋านวยบอกสเปคสักหน่อยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ลูกค้า ที่ใช้งานรถปั่นทั่วๆไปนะครับ
ครับ
วันนี้คันนี้ก็มีสเปค ตัวเดินทำสัญญากับลูกค้าไว้ตัวเดิน 12 แมงป่อง
ครับ
มอเตอร์โค 90 ปั๊มอีตันเก่านอก
ครับ
โซ่ roller แมงป่อง ใบสามเหลี่ยม เครื่องก็เป็น P11 ปั๊มแถว
ครับเดี๋ยวพาไปดูหน่อยครับ นี่นะครับ
พวกระบบกรองน้ำมันกรองอะไรมีถ่ายน้ำทิ้งมีละเปิดน้ำทิ้งได้อะไรได้มีแยกน้ำมันมีอะไร
ครับ
ใช้ของอะไหล่รถยนต์ทั่วไป แล้วก็
ตัวนี้
ใบดันจะมีลูกปืนรับคอปั๊ม
ครับ
สองแถบปั๊มยกจะมีลูกปืนรับคอปั๊มหมด สายน้ำมันที่แรงดันเยอะๆก็จะร้อยสายยางให้ พวกไอ้บูท สลักนี่ก็จะเป็นลูกปืนตาเหลือกสองลูกคู่ข้างในเนี่ยจะเป็นลูกปืนสองลูกคู่
ครับ
เพลาตี
ส่วน สเปคหางนี่
สเปคหางก็3 เมตร
3 เมตร
22 จาน
ครับ
จาน12 นิ้วจานละ6 ใบ
ครับ
ครับ
จานนี่มีกี่นิ้วครับที่ลูกค้าชอบตีเละตี
ที่กำลังนิยมที่สุดก็คือ12 นิ้วแต่จริงๆแล้วอ่ะ ผมว่า11 นิ้ว11 นิ้วครึ่ง ก็ดี
ครับ
จานเนี่ยนะ
แล้วใบนี่ลูกค้าชอบใบแบบไหนครับใบใหญ่ใบ
ส่วนมากจะเป็นใบเล็กหมดแล้วครับใบใหญ่ตอนนี้
ครับ
ตกรุ่นแล้วตกสมัยแล้วแต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับ
ครับ
แต่ว่าใบเล็กตอนนี้ค่านิยมใบเล็กกำลังมาแรง
ครับ
ค่านิยม
ตัวนี้ ตัวเก็บงานใช่ไหม
ครับ
ปีกลูก
ปีกลูกแนวประสานแนวอะไร
ครับ
ปีกลูก คลาดนี่ก็ จะฝังเหล็กไว้ข้างในแล้วที่โคนที่อะไรจะไม่ค้างแล้ว
ครับอ๋อครับแบบนี้ดีเลย
นี่ทำความสะอาดง่ายอะไรง่าย เป็นสองชั้นข้างล่าง
ครับ
ข้างล่างจะเป็น3 มิล ครับ ก็บอกก็เดี๋ยวนี้ย้ายมาไว้ทางบนนี้นะที่มันจะห่างที่โคนห่างปินมันจะทนขึ้นมัน
ครับ ตัวนี้สีตามสั่งลูกค้าใช่ไหมครับ
สีส่วนมากผมจะทำสีอย่างนี้ให้จะเป็นโชกุกุหมดเลย
ครับ
ช่วงล่างยิงทรายให้
ครับ
สีรองพื้นสีอะไรจะใช้เป็นสีโชกุกุอย่างเดียวเลยครับ
ครับ
ล้อนำก็ลูกค้าทำสัญญาไว้ล้อนำลูกปืนสี่ลูก
ครับ
คันนี้นะ
ตอนนี้ล้อนำ18
18 ลูกปืน4ลูกครับ
ครับ
บางคนก็จะเอาล้อนำบูท
ครับ
ก็มันอยู่ที่จะเอา ทำตกลงทำสัญญาไว้ ส่วนมากจะจดสเปคหมด
ครับ
เวลามารับรถแล้ว เราไม่ต้องมาเถียงกันว่า สั่งไว้อย่างนู้นอย่างนี้จดรายละเอียดไว้หมด
ครับ ก็คือเราตกลงกันก่อน
ใช่ครับ บางคนบางลูกค้าบางคนไม่มาดูรถเลย
ครับ
คือไม่มาเช็คสเปครถไม่มาอะไรเลยรอรับรถที่บ้านเลยเราก็ต้องทำตามข้อตกลงที่ตกลงไว้
ครับ ครับ นี่ครับอยู่ที่อู่ป๋านวยนะครับเนี่ย
ครับ
งานทุกชิ้นนี่ป๋านวยขึ้นเองทั้งหมด
ที่นี่
โอ้ ตอนนี้พิเศษก็ติดใบดันเนาะ
ใบดันก็โครงสร้างก็เป็นเหล็กกล่องคู่หมดใส่หูช้างยึดกันบิดกันล้าวหมด
ครับ
ครับ
ใช้กระบอกยก2ตัว
ใช้กระบอกยก2ตัว
ใบดันนี่กี่เมตรครับ
3 เมตร 20
3 เมตร 20โอ้
ใบดันมันต้องกว้างกว่าไอ้ใบแท็ก
ใบแท็ก
เนี่ยลองเล็งดูเนี่ย
ครับ
เล็งดูข้างใบแท็กใบดันต้องกว้างกว่า อย่างนี้
ครับ
ใบแท็กจะอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าใบดันเนี่ยจะแคบกว่าใบแท็กไม่ได้
ครับ
ใบดันมันต้องกว้างกว่าใบแท็ก
ตัวนี้ถ้าลูกค้าอยากได้ใบ2สันกับตัวนี้ตัวไหนราคาถูก
ตัวนี้ถูกกว่าครับ
อ๋อครับ แต่ตัวนี้ก็จะลุยโลมดีเนาะ
ครับ ตัวนี้มาใหม่ ได้ ตัวนี้มาใหม่ได้สัก ประมาณ8 เดือนแล้วรุ่นนี้นะจะหล่อหนากว่า
ครับ ครับ
หล่อหนากว่าแล้วก็ไม่ค่อยหักไม่ค่อยคด
ครับ
แต่ว่ายี่ห้ออะไร ลูกค้าต้องไปเช็คเองเพราะว่าผมไปเชียร์ร้านนู้นร้านนู้นมากก็ไม่ได้
อ่า ครับ
เดี๋ยวเขาไม่ปล่อยเครดิตให้ผม
ก็ขึ้นกับ
<laughs>
การใช้งานของลูกค้าด้วยเนาะว่า
ขึ้นอยู่ที่การใช้งาน
ไปโดนอะไรหรือเปล่า
แต่ใบชุดเนี้ยผมไปใช้แล้วมันผ่านหมดไม่ต้องเคลมเขาเลย
ครับ ตัวนี้ยาวกี่เซนครับ80ได้ไหม
80 เซน แต่สังเกตดูนะใบเนี้ยน็อตก็จะไม่ค่อยหลุดไม่ค่อยอะไรรูจะมาตรฐานกว่า
ครับ
รูจะมาตรฐานกว่าอะไรกว่า
ตัวนี้ใช้โซ่กี่ข้อครับ
คันนี้49 ข้อแล้วเลิก12
ครับ
ลูก
ใช้เป็นของแมงป่องทั้งหมดนะครับ
ครับ แมงป่องหมดเลย แล้วก็ล้อนำนี่จะเป็น เกลียวตัวเมียด้านนอกก็ถอดได้
อ๋อสามารถถอดได้
ไม่เชื่อมติด
ครับ
มีตัวกันข้างหน้า
อ่า
กันคด
ครับ
ตัวนี้จะซ่อมง่ายซ่อมบำรุงง่าย
ไอตัวนี้ ถ้าเพิ่มใบดันลูกค้าต้องเพิ่มเงินเท่าไหร่ครับ
ไม่ดันก็ประมาณ 70,000 กว่าบาท
อ๋อครับ
80,000 มารวมลูกปืนคอนี้ด้วย
ครับ
ปืนคอนี้ด้วยแต่ถ้าลูกค้าไม่เอาลูกปืนคอนี่มันก็ถูกลงไปแต่ว่าโอกาสที่ว่าเพลาขาดหรือร่องริมหลวมเนี่ยมันก็อาจจะมีสูง
ครับ
ครับ อาจจะมีสูง
ตัวแบตก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้เนาะ
ครับ
ครับสองลูก ตัวเลดเงากับตัวนี้ ตัวไหนถูกกว่ากันครับอันนี้ถามให้ลูกค้าแทนเลย
ราคาไม่ต่างกันครับไม่ต่างกัน
ราคาก็พอๆกัน
พอๆกันครับ
ครับ
มันไม่เหมือนรถเกี่ยวรถเกี่ยวมันใช้เลสตั้ง20 กว่าแผ่นมัน
ใช้เยอะ
คล้ายๆราคามันต่างกันเยอะแต่นี่เราใช้เลสไม่กี่แผ่นเองก็ราคาไม่หนีกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าถามผมว่า เลสเงาผมทำง่ายไหมผมทำง่ายกว่าเลสด้านเลสเงาเนี่ยเราสามารถขัด บางทีเป็นรอยนิดหน่อยอะไรนิดหน่อยเนี่ยเราสามารถขัดได้
ครับ
ถ้าเป็นเลสด้านเนี่ย ผิวมันเราทำให้ผิวกลมกลืนกับของเก่า
ครับ
ทำยาก แล้วเลสมันต้องรักษารอยรักษาอะไรเยอะกว่า
แบบนี้เราก็ช็อตได้เลยเนาะ
ครับ
กัดให้มันขาวได้ครับ
กัดขาวได้แต่ว่าถ้ามีรอยลึกๆก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ ตัวนี้ก็ไอแผง
แผงระบายความร้อนแอร์
โอ้ครับ
บานกระจกข้างหลังเนี่ยรอบตัวเนี่ยจะเป็นอะคริลิกไม่ติดฟิล์ม
ครับ
เป็นเบอร์40เลยถ้าติดฟิล์มแล้วพอปี2แล้วมันย่น แต่บานหน้าจะเป็นกระจกแท้
ครับ โอ้เดี๋ยวขอดูหน่อยครับ
ครับ
ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับนี่
บานหน้าเนี่ยเป็นกระจกแท้
ครับ
กระจกถ้าเป็นอะคริลิกบานหน้าเนี่ยมันถูกเงินกว่าแต่ว่ามันเป็นฝ้าไว
ครับ
มันทัศนวิสัยคนขับมันจะไม่มันรำคาญลูกตาเวลาเราขับไปทั้งวันทั้งวันเนี่ยถ้าเป็นกระจกแท้มันใสกว่าอะไรกว่า
การใช้งานก็ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ
ไม่มีครับ
ครับเพราะว่าก็มีลูกยางตัวนี้ช่วยอยู่เนาะ
ครับเป็นลูกยาง แล้วก็ตัวนี้จะเสริมโครงสร้างมาเพื่อป้องกันกิ่งไม้เข้าไปเบียด
อ๋อ ครับ
ถ้าปกติมาจะไม่มีแต่ของผมนี่ออกไปนี่เสริมใส่ไปทุกครั้ง
ครับ
ของเขามาก็จะมาโค้งตามรูปหัว
ครับ อันนี้ก็ช่วยได้เนาะ
ใส่แล้วก็ยึดไอ้หมวกแก๊ปข้างบนเป็นหูยึดด้วย กันหลุดด้วย
ครับ แข็งแรงขึ้นนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับตัวนี้
เดี๋ยวไปดูด้านหน้าหน่อยครับ
คันนี้ก็ ลูกค้าพิจิตรก็ประมาณอีก วันพฤหัสเนี่ยตกถึงบ้านลูกค้า
ครับต้องถึงบ้านแต่เช้าเลยใช่ไหมคันนี้
ครับแถววัดบางคลาน
อ๋อวัดบางคลาน
พิจิตรวัดบางคลานก็อยู่น่าจะเลยที่งานมหกรรมรถเกี่ยวขึ้นไปหน่อย
ครับครับ
ครับผม
ไฟนี่สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็น2025เลยได้ไหมตัวนี้
ได้ครับ
เนาะ
2025 ก็เป็น body นี้แหละ
ครับ
มันจะมีเพิ่มมากันอีกนิดหน่อยก็คือน่าจะคันหน้าเนี่ยจะเป็นหัวกว้างเป็นเบาะคู่
อืม
หัวจะเป็นเมตร 40คันหน้าถ้ำนางนอนเชียงราย
ครับ
ก็จะเป็นหัวกว้าง
โอ้
หัวกว้างระเบียงกว้าง
ครับ
ระเบียงตรงนี้จะกว้างออกมา
อ๋อออกมาอีกครับ
อันนั้นเขาลูกค้าเขาสั่งพิเศษ
ครับ
ถ้าระเบียงกว้างมามันดีอย่างหนึ่ง ที่โคลนเลอะๆมันจะไม่กระเด็นขึ้นมาข้างบน
ครับ
แต่นั่นเขาสั่งพิเศษมา
ตัวนี้ก็กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับป๋า
90% แล้ว
ครับรอทำภายในแล้วก็
รอช่างแอร์รอคอนโซลรอช่างแอร์รอช่างไฟ
ครับ
จะขึ้นไปถ่ายข้างบนก็ได้แต่ยังไม่มีคอนโซลให้ดู
ครับ
ครับผม ระบบ
เวลาไอ้ระบบหางปั่นนี่เวลาเราจะเข้าเกียร์เราต้องเบาเครื่องยนต์ไหม
เบาเครื่อง
ให้รอบต่ำสุดแล้วเราถึงเข้า
ครับ
ตอนนี้มันใช้ได้กี่รอบครับ รอบเร็วช้าอย่างเงี้ย
ตอนนี้เกียร์รถยนต์มันใช้ได้ทุกเกียร์เลยแต่ที่เราใช้อยู่ใช้เกียร์สี่
ครับ จะสี่
เวลาปั่นมันใช้นาน
ครับอ๋อ
จริงๆแล้วเกียร์เนี่ยถ้าเรามีเครื่องมือมีอะไรเราถอดเกียร์หนึ่งถอดเฟืองเกียร์ถอยออกมันก็จะเบาขึ้นมาอีกนิด
ครับ
เฟืองมันจะไม่ล้างกันไม่หมุนย้อนกันนี่ว่าเครื่องมือที่เราจะรื้อเกียร์ตัวนี้ไม่มี
ครับ
มันต้องใช้บล็อกใหญ่ยิงอะไรยิง
ไม่เห็นนะอยู่ข้างใน
เกียร์ก็เป็นเกียร์ฮีโน่พวก P11 พวก EK
อ๋อตรงรุ่นของมันเลย
ตรงรุ่นของมัน
ก็ครบทั้งครบเซตเลยเนาะคู่กัน
ครับ เกียร์ถ้าเราจะซื้อเราก็ ต้องดูยอยบางทียอยใช้ยอยรุ่นนี้ยอย EK ก็จะเป็นท้องตลาด ถ้าพวกเกียร์ฮีโน่8สูบยอยมันก็จะใหญ่
ครับ
เราก็จะหา อะไหล่ยากอะไรยากกว่า ถามใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันมันอยู่ที่องค์ประกอบที่อะไร
ครับ สเปคหลักๆก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ตอนนี้กรองอากาศใหญ่มากครับตอนนี้สามารถถอดดึงออกฝั่งนู้นได้เลยเนาะ
ครับ เอาออกได้เลย ถังลมนี่ก็จะมีสายไปเป่า
ถังลมก็ ครับ
สายลมเนี่ย
อันนี้เดินสายไปหมดแล้ว
เป็นสายไว้เป่าไว้เป่าทำความสะอาดหม้อน้ำได้อะไรได้มีเปิดน้ำทิ้ง
ครับ
มีกันย้อนกันอะไรเสร็จมีตัวตัดลมตัวอะไรแบบรถยนต์
ครับ สวยเลยครับ
ตรงนี้องค์ประกอบส่วนนอก องค์ประกอบด้านนอก
ก็เอามาฝากครับ เดี๋ยวละส่วนราคานี่ก็โทรมาสอบถามป๋านวยได้ครับนี่ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไปครับ สนใจก็ติดต่อมาครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับก็ฝากไว้ด้วยครับอู่ ไทยเจริญครับไทยเจริญการช่างอู่ป๋านวยนะครับฝากไว้ด้วยครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ